งานหอพักกองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนมหาวิทยาลัยในการให้บริการด้านที่พัก ตลอดจนจัดให้มีบริการและสวัสดิการแก่นิสิตในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยให้นิสิตมีความพร้อมในการศึกษาเล่าเรียน และเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต พัฒนานิสิตให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ดังปรัชญาของกองกิจการนิสิตที่ว่า พัฒนานิสิต ปลูกจิตสำนึก ระลึกคุณธรรม ชี้นำคุณภาพชีวิต งานหอพักมีประวัติที่ยาวนาน เริ่มต้นจากในอดีต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีสภาพแวดล้อมเป็นทุ่งนา มีระยะทางห่างไกลจากตัวเมือง พื้นที่ของมหาวิทยาลัยในสมัยนั้น รู้จักกันในนาม ทุ่งบางเขน เมื่อมหาวิทยาลัยอยู่ไกล อีกทั้งการเข้าถึงยากลำบาก นิสิตทุกคนจึงมีความจำเป็นต้องพักอาศัยอยู่ในหอพัก โดยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา มหาวิทยาลัยมีการก่อสร้างหอพักจำนวน ยี่สิบสาม หลัง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นิสิต ซึ่งต่อมามหาวิทยาลัยได้ปรับปรุงหอพักบางส่วนเป็นอาคารสำนักงาน ปัจจุบันมีหอพักชาย เจ็ด หลัง สามารถรองรับนิสิตได้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน หอพักหญิง แปด หลัง สามารถรองรับนิสิตได้จำนวน แปดร้อยแปดสิบ คน และหอพักซอยพหลโยธิน สี่สิบห้า เจ็ด หลัง ซึ่งจัดสรรเป็นหอพักหญิง ห้า หลัง หอพักชาย หนึ่ง หลัง และหอพักนิสิตนานาชาติ หนึ่ง หลัง สามารถรองรับนิสิตได้รวมจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ คน ดังนั้น งานหอพักมีจำนวนตึกพักหอพักรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง หลัง และสามารถรองรับนิสิตได้จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน โดยมีการจัดหอพักภายใต้แนวคิด Living and Learning Center โครงสร้างการบริหารงานหอพัก มีรองอธิการบดีเป็นผู้บังคับบัญชาดูแลกำกับสายงาน มีผู้อำนวยการกองกิจการนิสิต ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองกิจการนิสิต และหัวหน้างานหอพัก เป็นผู้กำกับดูแลการดำเนินงานภายในตามลำดับ งานหอพักมีการแบ่งส่วนการบริหารออกเป็นห้าหน่วย คือหน่วยหอพักชาย หน่วยหอพักหญิง หน่วยหอพักซอยพหลโยธิน สี่สิบห้า หน่วยอาคารและสถานที่ และหน่วยสารสนเทศหอพัก งานหอพักมีภารกิจสามด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริการนิสิตหอพัก หน่วยอาคารและสถานที่รับผิดชอบดูแลอาคารตึกพักหอพัก ให้อยู่ในสภาพที่ดี เหมาะสมต่อการพักอาศัย มีการปรับแต่งภูมิทัศน์ภายในหอพัก ให้มีความร่มรื่น ตลอดจนจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เอื้อต่อการส่งเสริมให้นิสิตสามารถใช้ชีวิตในหอพักได้อย่างมีความสุข อาทิเช่น สนามกีฬา ห้องออกกำลังกาย และห้องอ่านหนังสือ สอง ด้านการดูแลช่วยเหลือนิสิตหอพัก มีระบบอาจารย์ที่ปรึกษาหอพักนิสิตประจำทุกตึกพักหอพัก เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแก่นิสิตในการดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในหอพัก ดูแลให้ความช่วยเหลือด้านการเจ็บป่วย ให้คำแนะนำด้านการปรับตัวและการเรียน เมื่อเข้ามาเป็นสมาชิกภายในหอพัก รวมถึงดูแลนิสิตหอพัก ให้ประพฤติและปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับที่กำหนดไว้ สาม ด้านการส่งเสริมและพัฒนานิสิตหอพัก งานหอพัก มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมภายในหอพัก เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ก่อให้เกิดความรักความผูกพัน ความสามัคคีของนิสิตตึกพักหอพัก และให้นิสิตหอพัก รู้จักการปรับตัวในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ตลอดจนมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ในการหวงแหนดูแลรักษาทรัพย์สิน เพื่อการใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยมีการจัดโครงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการมหกรรมลีลาศหอใน โครงการหอพักสีขาว โครงการส่งเสริมความรู้ป้องกันอัคคีภัย โครงการประหยัดน้ำประหยัดไฟภายในหอพัก และโครงการประกวดหอพัก เป็นต้น หอพักมีการพัฒนาทั้งด้านกายภาพและการส่งเสริมกิจกรรมนิสิตภายในหอพัก รวมถึงการบริหารจัดการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นิสิต ซึ่งหนึ่งผลงานที่ภาคภูมิใจ คือโครงการพัฒนาการรับสมัครนิสิตหอพักผ่านระบบออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว คล่องตัวในการรับสมัครนิสิตเข้าอยู่หอพัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถกรอกข้อมูลการรับสมัครผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังเป็นการลดทรัพยากรกระดาษจากการรับสมัครในรูปแบบเดิม ตลอดจนสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาจัดเก็บเป็นฐานข้อมูลเพื่อการใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นต่อไป โดยโครงการดังกล่าวได้รับรางวัลระดับดีจากการประกวด The Best Improvement Awards โครงการพัฒนาปรับปรุงงานสำนักงานอธิการบดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หอพัก เปรียบเสมือนแหล่งการเรียนรู้ มุ่งสู่ประสบการณ์ชีวิตที่มีคุณค่า เสมือนขุมทรัพย์ทางด้านเวลา และพัฒนาความเป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์